ผมใช้ trick นี้นะครับ คู่สคริปต์ Win วี ทู รีด win rate ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับเพื่อนๆ trick ที่ผมจะแนะนำในการรีด win rate ของสคริปต์ตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยมันก็คือการดูเทรนนะครับเพื่อนๆ ก็คือเราไม่ต้องรอลูกศรเทรดก็ได้นะครับ เราดูเทรนเป็นหลักนะครับ เทรนตรงนี้ผมก็หาจังหวะในการกดเข้าออเดอร์เนี่ยให้กราฟแท่งต่อไปเนี่ยสวิงกลับลงมาเป็นสีแดงนะครับ แล้วผมก็ค่อยกดเข้าออเดอร์อ่าประมาณนี้เราก็จะได้ราคาที่มันได้เปรียบกว่านะครับอ่าประมาณนี้นะครับ มาดูในฝั่งของขาลงกันบ้างนะครับ ผมรอให้กราฟเนี่ยกลับตัวขึ้นไปแล้วก็ไปใกล้เส้นเทรนให้มากที่สุดนะครับ แล้วผมก็กดเข้าออเดอร์อ่าก็ win ไปตรงนี้ นี่ก็เป็น trick ที่ผมใช้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องดูลูกศรเป็นหลักเนาะเป็นการดูเทรนเป็นหลักนะครับ แล้วก็เป็นการกดเข้าออเดอร์ในจังหวะปลายไส้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สคริปต์ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆไปที่หน้าโปรไฟล์ของผมนะครับ เปิดลิงก์ขึ้นมากดไปช่องที่ สาม นะครับ ตรงนี้ แล้วก็บอกแอดมินว่าขอรับสคริปต์ Win วี ทู ครับ และเพื่อนๆก็ทำตามเงื่อนไขที่แอดมินส่งให้นะครับ และรับสคริปต์ไปใช้เทรดได้เลย